นิทานเรื่อง พระรถเมขิน ตอนที่หนึ่ง พระรถเมขินเกิดมา ในอดีตกาลณราชอาณาจักรที่สวยงาม มีพระราชาผู้ทรงคุณธรรม และพระมเหสีผู้มีความงดงาม ทั้งสองมีความรักต่อกันอย่างมาก แต่หลังจากที่มีการครองราชย์มานาน พระมเหสียังไม่สามารถให้กำเนิดพระราชบุตรได้ จึงทำให้พระราชาต้องการทายาทที่มีความสามารถมาสืบสานราชบัลลังก์ วันหนึ่งพระมเหสีได้ตั้งครรภ์และในคืนเดือนเต็มดวง พระองค์ได้ฝันเห็นเทพเจ้า บอกว่าจะให้กำเนิดพระราชบุตรที่มีความงามและมีพลังพิเศษ แต่พระเจ้ากลับเตือนว่าชะตาชีวิตของพระราชบุตรนั้นจะมีความยากลำบากในการเติบโต พระมเหสีรู้สึกวิตกกังวล แต่ก็เชื่อว่า พระราชบุตรจะนำความสุขมาสู่ราชอาณาจักร เมื่อถึงวันคลอด พระมเหสีได้ให้กำเนิดพระราชบุตรในสภาพที่มีความสวยงามอย่างยิ่ง ชาววังต่างพากันยินดีและเฉลิมฉลอง การเกิดของพระราชบุตรคนนี้ เขาถูกตั้งชื่อว่า พระรถเมขิน ซึ่งหมายถึง ผู้มีความงามเหมือนรถศึก พระรถเมขินเติบโตขึ้นในวังอย่างรวดเร็ว ท่านมีความสามารถพิเศษในการขี่ม้า และมักออกไปเล่นในสวนที่กว้างใหญ่ วันหนึ่งขณะที่พระรถเมขินเล่นอยู่ในสวน เขาได้เห็นม้าแสนสวยที่มาจากทุ่งหญ้า พระองค์รู้สึกสนใจและอยากจะขี่มัน พระราชาและพระมเหสีเห็นความตั้งใจของพระรถเมขินจึงให้ความอนุญาต ในขณะที่พระรถเมขินขี่ม้าอยู่ เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่แปลกใหม่ ความเร็วและความเป็นอิสระที่เขาได้สัมผัสทำให้พระองค์หลงรักการขี่ม้า และในตอนนั้นพระองค์เริ่มตั้งเป้าหมายในชีวิต ว่าอยากจะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่และปกป้องผู้คนในราชอาณาจักรของตน แต่ในใจของพระรถเมขินยังมีความกังวลเกี่ยวกับคำทำนายของเทพเจ้า พระองค์จึงเริ่มหาความหมายและคำแนะนำจากผู้เฒ่าในราชอาณาจักร เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยที่รออยู่ข้างหน้า ท้ายที่สุด พระรถเมขินได้เตรียมตัวสำหรับการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต และความกล้าหาญของพระองค์ก็เริ่มก่อตัวขึ้น แม้ว่าจะมีคำทำนายที่น่ากลัวพระรถเมขินยังคงมั่นใจในความดีและความกล้าของตนเอง ตอนแรกนี้เน้นไปที่การเกิดและการเติบโตของพระรถเมขิน รวมถึงความปรารถนาและความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ในตอนต่อไปจะเป็นการผจญภัยของพระองค์ที่เริ่มต้นขึ้น ตอนที่สอง การผจญภัยแรกของพระรถเมขิน เมื่อพระรถเมขินเติบโตเป็นวัยรุ่น พระองค์เริ่มรู้สึกถึงแรงผลักดันในการออกเดินทางไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และเพื่อพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักรบที่ยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง พระองค์ตัดสินใจที่จะออกจากวังไปสำรวจทุ่งหญ้าและป่าไม้ที่อยู่ไกลออกไปจากราชอาณาจักร ในขณะที่ขี่ม้าสวยของพระองค์พระรถเมขินได้พบกับทิวทัศน์อันงดงาม เขาสัมผัสได้ถึงความสดชื่นของอากาศและเสียงของธรรมชาติที่ไหลรินอยู่รอบตัว พระองค์ตั้งใจว่าจะค้นหาความหมายของคำทำนายที่ทำให้พระองค์รู้สึกกังวล และเพื่อค้นหาเส้นทางของตนเองในชีวิต ขณะที่พระรถเมขินเดินทางลึกเข้าไปในป่า เขาได้ยินเสียงร้องของสัตว์ที่มีความทุกข์ พระองค์ตัดสินใจเดินตามเสียงนั้น จนพบกับกระต่ายตัวเล็กที่ถูกล่ามโซ่ไว้กับต้นไม้ กระต่ายตัวนี้ร้องไห้และขอให้พระรถเมขินช่วยปลดปล่อยเขา พระองค์รู้สึกสงสารและตอบตกลงทันที ด้วยความพยายามและความกล้าหาญพระรถเมขินสามารถปลดปล่อยกระต่ายออกจากโซ่ได้ กระต่ายแสดงความขอบคุณและบอกกับพระรถเมขินว่า ท่านคือผู้กล้าที่แท้จริง การช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากคือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อกระต่ายกลับไปที่บ้าน พระรถเมขินรู้สึกดีใจที่สามารถช่วยเหลือชีวิตหนึ่งได้ และสิ่งนี้ทำให้เขาเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น ขณะที่พระรถเมขินยังคงเดินทางต่อไป เขาได้พบกับกลุ่มสัตว์ป่าที่กำลังถูกข่มเหงโดยผู้ล่าที่โหดร้าย พระองค์เห็นสัตว์เหล่านั้นอยู่ในอันตรายและตัดสินใจที่จะช่วยเหลืออีกครั้ง พระรถเมขินได้วางแผนในการป้องกันและใช้ความกล้าหาญของตนในการเผชิญหน้ากับผู้ล่า ในการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นพระรถเมขินใช้ความสามารถในการขี่ม้าของเขา และความรู้ที่ได้จากการฝึกฝนในการต่อสู้เพื่อเอาชนะผู้ล่า พระองค์นำสัตว์ที่ตกอยู่ในอันตรายกลับสู่ความปลอดภัย และในที่สุดก็ได้สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาสามารถเป็นผู้นำและช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ หลังจากการผจญภัยในครั้งนี้ พระรถเมขินตระหนักว่าเส้นทางแห่งการเป็นนักรบไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการมีความรักและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นด้วย พระองค์เริ่มรู้สึกถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่รอคอยเขาอยู่ เมื่อพระรถเมขินเดินทางกลับสู่ราชอาณาจักร ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และความกล้าหาญ พระองค์ได้ตัดสินใจว่าเขาจะใช้ความสามารถและพลังของเขาเพื่อปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า และนำความสงบสุขมาสู่ทุกคน ตอนนี้เน้นไปที่การผจญภัยครั้งแรกของพระรถเมขิน ซึ่งเต็มไปด้วยการช่วยเหลือและการเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้นำ พร้อมทั้งความกล้าหาญที่ทำให้เขาเติบโตในเส้นทางนักรบที่ยิ่งใหญ่ ตอนที่ 3 การเผชิญหน้ากับอสูร หลังจากการผจญภัยแรกที่ทำให้พระรถเมขินเข้าใจความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น พระองค์กลับมาที่วังด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญที่เพิ่มขึ้น แต่ไม่นานหลังจากนั้นข่าวร้ายก็แพร่กระจายไปทั่วราชอาณาจักร ว่ามีอสูรดุร้ายที่คอยข่มเหงผู้คนในหมู่บ้านใกล้เคียงทำให้ประชาชนต้องหวาดกลัว อสูรนั้นมีรูปร่างใหญ่โตมีขนฟูหนาแน่นตากลมโตเหมือนลูกบิด มีเขี้ยวที่แหลมคม และเสียงคำรามที่น่ากลัว ผู้คนต่างพูดถึงความโหดร้ายของมัน ว่ามันมักจะออกมาหาเหยื่อในตอนกลางคืน และไม่เคยมีใครสามารถเอาชนะมันได้ เมื่อพระรถเมขินทราบข่าวนี้ พระองค์รู้สึกมีความรับผิดชอบที่จะต้องช่วยเหลือประชาชน พระองค์ตั้งใจแน่วแน่ที่จะไปเผชิญหน้ากับอสูร โดยคิดว่านี่คือโอกาสที่จะพิสูจน์ความกล้าหาญและความสามารถของตน ในคืนที่พระรถเมขินเตรียมตัวออกเดินทาง เขาได้ฝึกฝนทักษะการต่อสู้ และใช้เวลาในการวางแผน พระองค์เลือกที่จะนำม้าแสนสวยไปด้วย เพราะรู้ว่าม้าเป็นเพื่อนคู่ใจที่ช่วยให้เขาเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่ว เมื่อพระรถเมขินถึงหมู่บ้านที่ถูกอสูรข่มเหง เขาเห็นความกลัวในดวงตาของชาวบ้าน พวกเขาสวดมนต์และหวังให้มีผู้กล้ามาช่วยเหลือ พระองค์รู้สึกถึงความกดดัน แต่เขารู้ว่าตนต้องกล้าเผชิญหน้า แม้จะรู้ว่ามันอาจจะมีอันตรายในค่ำคืนที่มืดมิดพระรถเมขินได้ยินเสียงคำรามของอสูรจากหุบเขา เขาใจจดใจจ่อและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ เมื่ออสูรปรากฏตัวออกมา พระองค์พบว่ามันมีขนาดใหญ่และน่ากลัวอย่างที่ได้ยินมา ข้ามาที่นี่เพื่อปกป้องผู้คน พระรถเมขินตะโกนออกไปด้วยเสียงที่มั่นใจ อสูรหันมามองด้วยความโกรธและคำรามกลับ เจ้ากล้ามาเพียงคนเดียว เจ้าจะต้องเป็นเหยื่อรายต่อไป การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น พระรถเมขินใช้ความเร็วและความคล่องแคล่วของม้า เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของอสูร และตอบโต้ด้วยการใช้ดาบที่เขามีอยู่ แต่การต่อสู้ไม่ง่าย อสูรมีพลังมหาศาล และมีความรวดเร็วที่ทำให้พระองค์ต้องหลบหนีอยู่ตลอดเวลา พระรถเมขินต้องคิดหาวิธีในการเอาชนะอสูร ในที่สุดเขานึกถึงการใช้ความฉลาด โดยการล่อให้อสูรไล่ตามเขาไปที่ขอบของหน้าผา เมื่ออสูรเข้าใกล้เกินไป พระองค์ก็หันตัวไปโจมตีอย่างกระทันหัน การต่อสู้ในค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกล้าหาญ เมื่อพระรถเมขินสามารถใช้ความกล้าหาญและความชาญฉลาดในการเอาชนะอสูร ในที่สุดอสูรก็ล้มลงไปที่หน้าผาและตกลงไปในหุบเขา ประชาชนในหมู่บ้านได้ยินเสียงคำรามของอสูรเงียบลง และออกมาชมเชยพระรถเมขินด้วยความดีใจ พวกเขาได้รู้สึกถึงความหวังและความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้ง พระองค์ได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษในใจของผู้คน พระรถเมขินรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จ แต่เขาก็เข้าใจว่ายังมีภารกิจมากมายที่รอเขาอยู่ และเขาจะต้องใช้ความสามารถของเขาในการปกป้องและช่วยเหลือผู้คนในราชอาณาจักรต่อไป ตอนนี้เป็นการนำเสนอการเผชิญหน้าที่ท้าทายระหว่างพระรถเมขินและอสูร รวมถึงความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดของพระองค์ที่ช่วยให้เขาเอาชนะอุปสรรคและเป็นที่รักของประชาชน ตอนที่ 4 การเรียนรู้และการเติบโต หลังจากที่พระรถเมขินสามารถเอาชนะอสูรและนำความสงบสุขกลับคืนสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันยกย่องเขาเป็นวีรบุรุษ ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละที่เขาแสดงให้เห็น ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็รู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ทำให้เขาเติบโตขึ้นอย่างมาก ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้าน พระรถเมขินได้เดินทางไปที่ป่าที่เขาเคยพบกับกระต่ายและสัตว์ป่าต่างๆ เพื่อหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้น พระองค์เชื่อว่าการเข้าใจและเคารพธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นผู้นำที่ดี ขณะเดินอยู่ในป่า พระรถเมขินได้พบกับบัณฑิตชราผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับพืชและสัตว์อย่างลึกซึ้ง บัณฑิตได้สอนพระรถเมขินเกี่ยวกับการใช้พลังแห่งธรรมชาติ และการอยู่ร่วมกับมันอย่างมีสติ พระองค์ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม และวิธีการใช้พืชสมุนไพรในการรักษาอาการเจ็บป่วยของผู้คน ในขณะที่พระรถเมขินเรียนรู้ เขาก็เริ่มเข้าใจว่าการเป็นนักรบที่ดีไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการมีความรู้และความเข้าใจในการดูแลผู้คนและธรรมชาติ พระองค์รู้ว่าความฉลาดและความเข้าใจเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ดีขึ้นในอนาคต เมื่อพระองค์กลับไปยังราชอาณาจักร พระรถเมขินได้นำความรู้ที่ได้มาแบ่งปันกับประชาชน พระองค์จัดการประชุมเพื่อสอนผู้คนเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ การเกษตรกรรมที่ยั่งยืน และการเคารพธรรมชาติชาวบ้านต่างรู้สึกขอบคุณ และสนับสนุนพระองค์ในการพัฒนาราชอาณาจักรให้ดีขึ้น ในขณะเดียวกัน พระรถเมขินก็ได้พบกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาร่วมในการทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชน พระองค์ได้รู้จักกับเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ นางฟ้า ซึ่งมีใจรักในการช่วยเหลือผู้อื่น และมีความคิดสร้างสรรค์ ทั้งสองเริ่มทำงานร่วมกันในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างจริงจัง การทำงานร่วมกันนี้ทำให้พระรถเมขินได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม และความสำคัญของการแบ่งปัน ความคิดเห็นและความคิดสร้างสรรค์ พระองค์ตระหนักว่าความร่วมมือระหว่างคนในชุมชนทำให้เกิดความแข็งแกร่ง และช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ผ่านการเรียนรู้และการเติบโตพระรถเมขินเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเข้าใจว่าเขามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือและปกป้องผู้คนในราชอาณาจักร ทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง เมื่อถึงเวลาพระรถเมขินรู้ว่าเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยต่อไป เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ และนำความสุขและความสงบสุขมาสู่ประชาชนของเขาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้และการเติบโตของพระรถเมขิน ทั้งจากการศึกษาและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งทำให้เขาเติบโตเป็นผู้นำที่มีความรู้และเข้าใจในสิ่งที่สำคัญสำหรับการปกครอง ตอนที่ 5 การกลับบ้านและการเป็นผู้นำ หลังจากการเดินทางที่ยาวนานและการเรียนรู้มากมาย พระรถเมขินรู้สึกถึงความพร้อมในการกลับบ้านสู่ราชอาณาจักรที่เขารัก พระองค์ได้เตรียมตัวและบอกลากับบัณฑิตชราและนางฟ้า พร้อมด้วยความทรงจำที่เต็มไปด้วยความรู้ และประสบการณ์ที่มีค่าที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาชุมชน เมื่อพระรถเมขินกลับมาถึงวังชาวบ้าน และพระราชาต่างพากันออกมารอต้อนรับอย่างอบอุ่น ผู้คนต่างยินดีที่เห็นพระรถเมขินกลับมาอย่างปลอดภัย และยังมีความตื่นเต้นในการฟังเรื่องราวการผจญภัยและการเรียนรู้ของพระองค์ พระราชาทรงเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวพระรถเมขิน เมื่อพระองค์เล่าเรื่องการเผชิญหน้ากับอสูร การเรียนรู้จากบัณฑิต และการทำงานร่วมกับชุมชน พระราชาทรงรู้สึกภูมิใจในความกล้าหาญและความเป็นผู้นำของพวยความภาคภูมิใจ ด้วยความรักและความเคารพจากประชาชน พระรถเมขินจึงได้ประกาศถึงแผนการพัฒนาราชอาณาจักร โดยเน้นการทำงานร่วมกันในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน พระองค์ต้องการให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระรถเมขินจัดตั้งคณะทำงานเพื่อช่วยพัฒนาชุมชน โดยคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถในด้านต่างๆมาทำงานร่วมกัน และสอนประชาชนให้รู้จักการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ และการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เมื่อเวลาผ่านไปราชอาณาจักรเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ผู้คนมีความสุขและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี พระรถเมขินได้กลายเป็นที่รักและเคารพของประชาชน ไม่เพียงแต่ในฐานะนักรบผู้กล้า แต่ยังเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และมีความใส่ใจในทุกคน ในที่สุด พระรถเมขินเข้าใจว่า การเป็นผู้นำที่แท้จริงคือการให้บริการและช่วยเหลือผู้อื่น การนำพาความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชุมชน และการเคารพต่อธรรมชาติรอบตัว ข้าจะไม่หยุดที่นี่ พระรถเมขินคิดในใจ ข้าจะทำให้แน่ใจว่าราชอาณาจักรนี้จะเป็นสถานที่ที่ทุกคนมีความสุข และสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ การกลับบ้านและการเป็นผู้นำของพระรถเมขิน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในราชอาณาจักร ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของพระองค์จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังต่อไป ตอนสุดท้ายนี้มุ่งเน้นไปที่การกลับบ้านของพระรถเมขิน การพัฒนาชุมชน และการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีความรักและใส่ใจต่อประชาชน และธรรมชาติ สะท้อนถึงการเติบโตและการเป็นแบบอย่างที่ดีในราชอาณาจักร